รอยพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเป็นปูชนียสถานที่สำคัญยิ่งแห่งหนึ่งของประเทศตามคติอินเดียถือเป็นอุเทสิกเจดีย์อย่างหนึ่งมาแต่โบราณ ภายหลังพุทธกาลไม่นานนัก โดยสร้างขึ้นเพื่ออุทิศต่อพระพุทธเจ้าเป็นของนับถือแทนพระพุทธรูป สมัยก่อนชาวชมพูทวีปไม่นิยมสร้างรูปเคารพเพราะเป็นการไม่เคารพ เหมือนเป็นการดูหมิ่นภายหลังพระเจ้ามิลินท์หรือเมนันเดอร์ ราชาชาติกรีกที่หันมานับถือพระพุทธศาสนา จึงเริ่มสร้างพระพุทธรูปซึ่งคล้ายเทวรูปของกรีกมาก ซึ่งเรียกว่าพระพุทธรูปสมัยคันธาระ แต่ตามคติของลังกา เชื่อกันว่าสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าได้ทรงประทับรอยพระพุทธบาทแห่งนี้ไว้ด้วยพระองค์เอง ดังนั้นรอยพระพุทธบาทจึงเป็นบริโภคเจดีย์อย่างหนึ่งด้วยคือเป็นของหนึ่งเนื่องในตถาคตเจ้าเหมือนกับสังเวชนียสถานที่สี่แห่งได้แก่ สถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาและปรินิพพานรอยพระพุทธบาท ซึ่งอ้างกันว่าเป็นรอยที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปเหยียบไว้ด้วยองค์เองมีอยู่ห้าแห่ง ซึ่งก็มีตำนานต่างๆกันคือ 1 ขาสุวรรณมฤค 2 เขาสุมนกูฏ 3 เมืองโยนก 4 หาดทรายในลำน้ำนำธานที 5 เขาสุวรรณบรรพต รอยพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีประดิษฐานบนไหล่เขาสุวรรณพต หรือเรียกกันว่าเขาสัจพันคี ปัจจุบันอยู่ในตำบลขุนโขน อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ห่างจากกรุงเทพประมาณ 140 กิโลเมตร รอยพระพุทธบาทมีขนาดกว้าง 21 นิ้ว ยาว 5 ฟุต และลึก 11 นิ้ว ค้นพบในรัชสมัยพระเจ้าทรงธรรม พ.ศ. 2163 ถึง 2171 ประดิษฐานอยู่ในมณฑปน้อย อันมีพระมณฑปใหญ่สวมครอบไว้อีกชั้นหนึ่ง
พระมณฑปน้อย ที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท สร้างสมัยพระเจ้าทรงธรรม แต่เดิมมีทองคำหุ้ม ต่อมาได้ถูกพวกจีนที่อาสาต่อสู้กับพม่า ลอกเอาทองคำไป แล้วยังเผาพระมณฑปด้วย รัชกาลที่ 1 ได้ทรงปฏิสังขรณ์เมื่อปีพุทธศักราช 2330 และได้รับการปฏิสังขรณ์เพิ่มเติมในรัชกาลที่ 3 และรัชกาลที่ 4 พระมณฑปใหญ่ สร้างในสมัยพระเจ้าทรงธรรม เดิมเป็นพระมณฑปยอดเดียว ได้รับการเปลี่ยนแปลงครึ่งบนให้เป็นพระมณฑป 5 ยอด ในรัชกาลพระเจ้าเสือ พุทธศักราช 2246 ถึง 2251 แต่การปฏิสังขรณ์ได้ตกค้างมาจนถึงรัชกาลของพระเจ้าท้ายสระ พุทธศักราช 2251 ถึง 2275 ครั้นในรัชกาลที่ 1 ได้ทรงเปลี่ยนให้เป็นมณฑปยอดเดียว ต่อมาจนถึงสมัยรัชกาลที่ 6 ได้ทรงโปรดเกล้าให้เปลี่ยนยอดจากไม้เป็นคอนกรีตทั้งตัวเมื่อพุทธศักราช 2265 และสมเด็จพระพุทธนาจารย์วัดอนงคารามได้จัดการซ่อมครั้งหลังสุดเมื่อพุทธศักราช 2477 ถึง 2478 สูงประมาณ 37.25 เมตร เครื่องบนและเสาลงรักปิดทอง และประดับด้วยกระจกสีต่างๆรอบด้าน ด้านนอกประดับด้วยทองแดงฉลุลายเทพพนมบนกระจกสีน้ำเงิน ผนังด้านในถือปูนถึง 3 ชั้น ชั้นแรก ถือปูนและทาสีแดง เชื่อกันว่าทำในสมัยรัชกาลที่ 1 ชั้นที่ 2 ถือปูนและปิดทองทึบ ทำในสมัยรัชกาลที่ 3 ชั้นที่ 3 ที่เห็นในปัจจุบัน ประดับลายทองเป็นรูปพระเกลี้ยว ปูลาดด้วยแผ่นเงิน เปลี่ยนเป็นเสื่อเงินสมัยรัชกาลที่ 4 งานนักขัตฤกษ์ประจำปีของเทศกาลพระพุทธบาทมี 2 ช่วง คือ ช่วงขึ้น 1 ค่ำเดือน 3 ถึงวันแรก 1 ค่ำเดือน 3 ครั้งหนึ่ง กับวันขึ้น 1 ค่ำเดือน 4 ถึงวันแรก 1 ค่ำเดือน 4 อีกครั้งหนึ่ง คำให้การของขุนโขลนซึ่งพิมพ์ในประชุมพงศดาวภาคที่ 7 บันทึกเกี่ยวกับรอยพระพุทธบาทไว้ว่า รัชสมัยพระเจ้าทรงธรรม มีพระสงฆ์ไทยพวกหนึ่ง เดินทางไปนมัสการรอยพระพุทธบาทที่เขาสุมนกูล ลังกาทวีป พระเจ้าเทวานัมปิยติสสะจึงตรัสแก่คณะสงฆ์ว่า รอยพระพุทธบาทที่อยู่ณกรุงศรีอยุธยา บนยอดเขาสุวรรณบรรพต ทิศเหนือกรุงศรีอยุธยา พร้อมกับทรงพระราชอักษรเป็นราชสารถวายมายังพระเจ้าทรงธรรม เมื่อพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาได้ทราบในพระราชสารของพระลังกาแล้ว จึงมีพระราชโองการตรัสแก่เสนาบดีให้ออกป่าวร้องแก่ประชาราษฎรให้เที่ยวค้นหารอยพระพุทธบาทให้จงได้
พรานผู้หนึ่งชื่อบุญ เที่ยวยิงเนื้อในแคว้นปรัตนครราชธานี นายพรานนี้ถือสัตย์มั่นคงจะยิงตัวดำ ถ้าตัวแดงขวางก็ไม่ยิง ถ้าจะยิงตัวเมีย ตัวผู้มาขวางก็ไม่ยิง วันหนึ่งนายพรานยิงเนื้อตาย พอพระฤๅษีลงไปสรงน้ำที่ท่าวัด นายพรานจึงสั่งพระฤๅษีว่า ช่วยบอกพระคงคาให้ไหลขึ้นมา จะล้างเนื้อ พระฤๅษีจึงว่าตนเองสวดมนต์ภาวนาอยู่ทุกวันค่ำเข้ามิได้ขาด ตั้งแต่หนุ่มจนแก่ก็ไม่เคยเรียกพระคงคาไหลขึ้นมาบนเขาได้ ต้องลงไปอาบน้ำถึงท่าวัด แต่นายพรานฆ่าสัตว์อยู่เป็นมิตรจะสั่งให้พระคงคาไหลขึ้นมาหาถึงบนเขาได้อย่างไร นายพรานจึงให้ไปบอกพระฤๅษีลงไปที่ท่าวัด และบอกแก่พระคงคาตามสั่ง พระคงคาก็ไหลขึ้นไปที่นายพรานยิงเนื้อไว้นั้น นายพรานจึงยกเอาก้อนศิลากั้นน้ำไว้ให้เป็นขอบคันบ่ออยู่ นายพรานจึงล้างเนื้อในบ่อน้ำจนกลายเป็นบ่อพรานล้างเนื้อในปัจจุบัน ต่อมาวันหนึ่งนายพรานยิงเนื้อจนบาดเจ็บมันหลบหนีขึ้นไปบนไหล่เขา ปรากฏว่าเนื้อนั้นกลับหายจากการบาดเจ็บเป็นปกติ นายพรานเห็นประหลาดจึงเข้าไปดูในสถานที่นั้นเห็นศิลานั้นเป็นหินถอดมีน้ำขังอยู่ไม่มาก แต่พอเนื้อได้ดื่มกิน นายพรานจึงตักน้ำมาดื่มและลูบกาย เกลื้อนกลากก็หายไป นายพรานจึงชักลิ้นศิลาถอดที่ปิดฝาพระพุทธบาทนั้นออก ตักน้ำให้แห้ง จึงให้เป็นพระลายลักษณ์เป็นกงจักรปรากฏอยู่ นายพรานคิดว่าเป็นรอยของคนโบราณ จึงมิได้บอกเล่าผู้ใด เมื่อข้าหลวงกรมการเมืองพบนายพรานจึงไต่ถาม นายพรานจึงเล่าให้ฟังแล้วนำขึ้นไปยังรอยพระพุทธบาท และพากันไปกราบทูลพระเจ้าทรงธรรมได้ทรงทราบว่ารอยพระพุทธบาทสถิตอยู่เหนือยอดเขาสุวรรณบรรพต จึงโปรดเกล้าให้ก่อเป็นฝาผนังหลังคามุงกระเบื้องอย่างวัดเจ้าพระยาเชิง หรือวัดพนัญเชิงอยุธยาให้เป็นร่มพระบาทไว้ ตั้งให้เป็นนายพรานเป็นขุนสัจพัฒน์คีรีพระคูหาพระนพโชฬสนับแต่นั้นมา